พอถามว่าน้องมาครั้งครั้งครั้งที่สองใช่ไหมบอกไม่ครับผม ไปทำการสอบมามาก่อนครับแล้วก็มีอ่า มันเหมือนคนไม่มีคุณค่าครับแล้วตั้งแต่ที่ก็ตอบหนังสืออุทธรณ์กลับมาเนี่ยปุ๊บก็ไม่มีใครโทรประสานมาที่ผมไม่โทรหาผมเรื่องการเยียวยาก็หายไปเลยเงียบไปทั้งหมด
ว่าในประกาศรับสมัครเนี่ยเขาบอกว่ารับอนุปริญญาถูกไหมคะแต่ว่า
ครับ
เอกสารที่คุณตุ้ยเรียนจบมาเนี่ยมันใช้ชื่อว่าประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงหรือย่อๆก็คือปกสสูง
ครับ ครับ
ทางราชทัณฑ์ก็เลยถามว่าเอ๊ะไอ้ปกสสูงเนี่ยมันเหมือนจะไม่ใช่อนุปริญญาที่เขาเปิดรับ
ครับ
เรามีวุฒิอื่นไหม
ครับ
เราก็ชี้แจงไป
ครับ
ค่ะ
ก็คือชี้แจงไปว่าผมไม่มีวุฒิอื่นนอกจากอาวุธอันนี้กับอาวุธปริญญาตรีแค่นั้นนะครับอ่า
ค่ะจริงๆป.ตรีเนี่ยสูงกว่าด้วยแต่เขาจะรับแค่
ครับ ครับทางทางราชทัณฑ์เขารับแค่รับแค่อนุปริญญาอ่าก็มีปวทแล้วก็อนุปริญญาหลักสูตรสองปีนะครับแล้วก็ปวส
อนุปริญญา
แล้วก็อนุปริญญาสามปีที่เขาที่เขาระบุมาในในประกาศรับสมัคร
ค่ะ อ่ะ เราทำยังไงทีนี้อ้าวต้องไปหาแล้วว่าจะต้องเทียบเทียบวุฒิได้ไหม
ผมอ่า ผมก็เลยบอกบอกพี่เขาว่าเออยังไงเดี๋ยวผมขอประสานติดต่อไปทางอ่าวิทยาลัยนะครับ วิทยาลัยพละของผมที่ผมเรียนมาว่าเออ
ค่ะ
ให้ขอรับรองให้หน่อยปุ๊บ <coughs> ก็ประสานไปทางวิทยาลัยก็บอกว่าอ่าตอนนี้ก็คือติดภารกิจอยู่คือไปดูงานอยู่ข้างนอกก็คือจะติดต่อได้ทีวันจันทร์อย่างเงี้ยครับผมก็ไปผมก็บอกพี่กับว่าเออทางนี้ทางทางวิทยาลัยมันตอนนี้ยังยังยังไม่สะดวกเขาไปวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ก็ให้ทางวิทยาลัยพอวันจันทร์ไปผมก็ติดต่อรับรองให้อะไรให้พี่เขาเองก็ก็ก็คุยกับผมว่าเออถ้า
ค่ะ
คือ
เขาก็เอาเอกสารมาให้ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นให้ดูภาพหน่อยว่าเป็นเอกสารรับรองจากสถาบันที่คุณตุ้ยจบมานะคะเพื่อที่จะระบุว่าประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงที่จบเนี่ยอันเนี้ย
ถ้า อ่าครับ ครับ ครับ ครับ
มันเทียบเท่าอนุปริญญา
คือใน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 ที่ที่ทางสถาบันรับรองมาเนี่ยก็คือมันไม่ใช่เพราะว่าเทียบเท่าครับมันคือเป็นหลักสูตรสองปีเป็นระดับอนุปริญญาเลยครับ
ค่ะคือต้อง
ก็คือตรงตรงละ
ถือเป็นอนุปริญญาเลย
ครับก็คือตรงตามกับประกาศรับสมัครของที่ที่ทางกรมราชทัณฑ์ได้ได้ลงประกาศไว้
ค่ะ
ซึ่งในตอนนั้นนะก็คืออ่าหลังจากนั้นปุ๊บทางท่านรองอธิการบดีก็พาผมไปอ่า
อืม
ปรึกษากับท่านผบ.เรือนจำที่ ตรงข้างๆนะครับ
ค่ะ
อ่าท่านผบ.เรือนจำก็บอกว่าก็คือมันก็ตรงตามหลักสูตรอันนี้แล้วไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ครับท่านก็ให้คำแนะนำที่ดีครับบอกถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ผมกลับไปติดต่อที่ท่านก็ผมก็ไม่เคยได้ติดต่อกลับไปหาท่านอีกเพราะว่า
ค่ะทีนี้ค่ะ
พอคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเพราะว่าทางวิทยาลัยก็ทางมหาลัยก็รับรองมาให้แล้วอะไรแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ทำหนังสือเข้ามาที่กรมราชทัณฑ์นะครับยื่นขอขอยื่นวุฒิการศึกษาให้นะครับ ให้ทางกรมราชทัณฑ์ว่าเออว่าอันนี้เป็นอนุปริญญาจริงอะไรจริง ก็
ปรากฏว่า
ยัง ก็ยังเงียบไม่ไม่ไม่มีการตอบรับอะไรกลับมาผมก็รอมาตลอด
ค่ะ
ครับตั้งแต่เรื่องขอความเป็นธรรมตั้งแต่ที่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยแล้วก็ ขอยื่นวุฒิการศึกษานะครับแล้วก็เป็นหนังสืออุทธรณ์ด้วยเพราะหนังสืออุทธรณ์ออกวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พฤษภา
ค่ะก็สรุปว่าจากพฤษภาคมมาจนถึงวันนี้เดือนกันยายนแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับคำตอบว่าเราจะได้เข้าไปรับราชการในตำแหน่งที่สอบได้ไหมเพราะทางราชทัณฑ์ก็ยังไม่ได้รับว่า
คม
เอกสารรับรองจากสถาบันการศึกษาของเราเนี่ยมีผลว่าการศึกษาเราคืออนุปริญญาถูกไหมคะ
ครับ
ที่ถามพี่รณรงค์อะค่ะว่าเอาในกรณีแบบนี้ถกเถียงกันเรื่องวุฒิการศึกษาเนี่ยให้สถาบันการศึกษาต้นสังกัดออกหนังสือรับรองมาแล้วว่า
ครับ อืม
ชื่อมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่มันก็คืออนุปริญญาเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ข้อต่อสู้หรือข้อเรียกร้องตรงนี้ทางกฎหมายทำอะไรได้บ้างคะพี่
ก็ก็แสดงว่าที่มหาลัยรับรองมาเป็นเอกสารเท็จสิ ถ้าราชทัณฑ์ไม่รับรองอ่ะ
อืม
เพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยของสังกัดของราชการเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือไม่ใช่โนเนมนะครับ มหาวิทยาลัยใหญ่นะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าท่านเห็นลูกศิษย์ของท่านนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ท่านควรต้องออกมาขยับบ้างนะครับ มหาวิทยาลัยท่านน่ะ เพราะว่าราชทัณฑ์เขาบอกว่าที่เขาไปเรียนน่ะ แล้วมันไม่ผ่าน
ค่ะ
มันไม่ได้มาตรฐานตามที่ราชการรับรองเขา
ไม่ใช่อนุปริญญา
เพราะมันมีคำถามกลับไปถึงต้นทาง เพราะงั้นต้นทางก็ต้องออกมาช่วยลูกศิษย์ว่าของมหาวิทยาลัยตัวเองเนี่ยมันคืออนุปริญญา
ค่ะ
ต้องออกมาพูด
นี่คือเรียกร้องไปที่ต้นสังกัดเดิมก่อนที่เรียนก่อน
ที่ ที่วิท วิทยาลัยแห่งนั้นต้องออกมาช่วยเขาพูด เพราะลูกศิษย์โดนอยู่
ค่ะ อืม
ผมไม่รู้เรื่องว่าขั้นตอนขอหน่วยงานนั้นเป็นยังไง แต่พวกท่านน่ะที่เป็นครูบาอาจารย์ของเขาอะ
ค่ะ
ปันเนี้ยวันเนี้ยที่ราชทัณฑ์เขาปฏิเสธคือประเด็นเดียวเลยว่าหลักสูตรไม่เป็นไปตามที่ประกาศ
ค่ะ
เหตุผลเดียวเพราะงั้นท่านต้องช่วยเขาแย้ง
ค่ะอันนี้คือประเด็นหนึ่งก่อนว่าสถาบันการศึกษาต้องช่วยแย้งทีนี้ราชทัณฑ์ก็รถทัวร์ไปลงเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะราชทัณฑ์คุณตรวจสอบคุณสมบัติยังไงคุณตุ้ยพี่รณรงค์ล่าสุดเนี่ยมีเอกสารราชทัณฑ์อยู่ในมือดิฉันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อตะกี้เพิ่งเปิดดูกันก่อนเข้ารายการนะคะชี้แจงประเด็นของคุณตุ้ยคร่าวๆเอาเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติก่อนเนี่ยว่าราชทัณฑ์เนี่ยมีการตรวจสอบดีไหมท่วนถี่ไหมเขาแจง
อันนี้ต้องต้องต้องขอชมราชทัณฑ์นะ เวลามีเรื่องออกมาอธิบาย
อ่าอ่า
ไม่เหมือนบางกระทรวงเป็นอาทิตย์จะเป็นเดือนอยู่แล้วก็ยังไม่อธิบาย
เออเออเออ
เรื่องการสอบบรรจุต้องขอบคุณราชทัณฑ์ที่อธิบายไวมาก
แต่เดี๋ยวพี่ณรงค์ขอบคุณเดี๋ยวต้องฟังให้จบก่อนนะว่าสุดไหมนะคือเขาชี้แจงเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยราชทัณฑ์เขาบอกว่าอันนี้เขาแจ้งคุณตุ้ยหรือว่าผู้เข้าสอบทุกคนให้ทราบว่าคุณต้องตรวจสอบคุณสมบัติตัวเอง
ครับ
ครับ
ถ้าวุฒิคุณไม่ตรงคุณต้องรับผลไปคุณตุ้ยรับทราบประเด็นนี้ก่อน
ครับ ครับ
นะคะมีเอกสารชัดแต่ไอ้ที่มาเถียงกันเนี่ยไอ้ปกสสูงที่เราจบเนี่ย
ครับ
มันใช่อนุปริญญาไหมเนี่ยราชทัณฑ์เขาบอกเขาตรวจสอบวุฒิการศึกษาจากเว็บไซต์ของสำนักงานกพ พบว่าขัดกับการรับรองคุณวุฒิของสำนักงานกพที่ไม่ได้ระบุว่าประกาศนียบัตรดังกล่าวนี้ คืออนุปริญญา นี่คือที่ราชทัณฑ์ชี้แจงนะเขาบอกเขาไม่รับว่ากพเนี่ยไม่รับรองทีมงานของเราเรื่องใหญ่รายวันต่อสายไปคุยกับคุณกำไลอ่างแก้วผู้อำนวยการศูนย์สรรหาและเลือกสรรสำนักงานกพเลยตกลงกพรับรองหรือไม่รับรองกพเนี่ยเขาก็ชี้แจงมาเป็นข้อๆค่ะกพบอกว่ากพมีอำนาจหน้าที่รับรองคุณวุฒิเพื่อบรรจุแต่งตั้งข้าราชการเท่านั้นแต่ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการรับรองเทียบวุฒิว่าปกสสูงจะใช่อนุปริญญาหรือเปล่ากพบอกต้องไปถามอวค่ะ แล้วเราได้ติดต่อไปที่กระทรวงอวหรือยังคะ
ครั้งแรกๆเลยครับผมโทรประสานไปที่อวก็คือโทรโทรอ่าเบอร์ศูนย์สองครับกับเจ้าหน้าที่พี่อะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับอ่าครับแต่พอ
ค่ะ อ่าไม่เป็นไรค่ะติดต่อไปอวละเขาว่ายังไงคะ
เพราะมันนานมากแล้วก็คือ แกบอกว่าให้รอให้แจ้งเบอร์โทรทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะโทรกลับมาผมก็บอกว่าอ่าตามวุฒิตามอะไรผมคือทางอวบอกว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอ่าประกาศนียบัตรวิชาวิชาการศึกษาชั้นสูงซึ่งผมก็เข้าใจเพราะว่า
ค่ะ
กระทรวงอวก็เพิ่งก็เพิ่งจะเกิดใหม่ด้วยแล้วก็คือวุฒิการศึกษาของผมอ่ะคือมันหลายปีมาแล้ว
จบมาตั้งแต่ปีไหน
สี่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ
โอ้โหยี่สิบปีที่แล้วขนาดชื่อมหาวิทยาลัยยังเปลี่ยนนะเอาอย่างนี้ดีกว่า ถูกไหม
เปลี่ยนมาสามรอบก็คือเป็นวิทยาลัยเป็นสถาบันแล้วก็เป็นมหาลัยจนปัจจุบันเนี่ยครับ
อวก็ไม่สามารถรับรองให้ได้
ครับ
แล้วตอนนี้ค่ะราชทัณฑ์โยนไปกพกพโยนไปอว
ก็คือเขาบอกเขาแจ้ง
อวก็ยังรับรองไม่ได้ พี่รณรงค์
ก็แสดงว่ารถมันต้องเลี้ยวจากกระทรวงยุติธรรมไปกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการรับรองหลักสูตรของเขา
ไปไหนดี ค่ะ
ว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
อืม
เพราะเอามาสมัครงานราชการแล้วเขาไม่รับรองมหาลัยก็ต้องออกมาช่วยลูกศิษย์ท่าน
ค่ะงั้น
อย่านิ่งอย่านิ่งดูดาย
กระทรวงอวก็ต้องออกมาตอบด้วยเช่นเดียวกัน
คือมันแค่ถามมันแค่ถามง่ายๆเลยนะว่าไอ้หลักสูตรที่เขาเอาไปใช้เนี่ยมันเป็นหลักสูตรอนุปริญญาไหม
ค่ะ อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะแล้วถ้าไอ้ปกสสูงไม่ใช่อนุปริญญาเนี่ยแปลว่าทั้งสถาบันนั้นน่ะที่เรียนกันมา ก็จะไม่ได้รับการรับรองด้วยหรือ
แหมอย่าไปคิดดังสิ
<laughs> อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่คุณตุ้ยนะ
อย่าไปคิดดัง
มันจะสะเทือนกันไปแบบเกือบทั้งประเทศที่คนที่จบหลักสูตรนี้มาถูกไหมคะพี่รณรงค์
ครับ
คือมันมันต้องมีสักหน่วยงานหนึ่งรับผิดชอบชีวิตเขา
ค่ะ
ไม่หน่วยงานใดก็หน่วยงานหนึ่งในกระบวนการเพราะว่ามันมีการประกาศผลแล้วว่าเขาได้
ค่ะ
หนังสือรายงานตัวอันนี้ยิ่งกว่าของครูเบนอีก
ค่ะ
รายงานตัวแล้วว่าได้ว่าได้นะเขาถึงลาออกแล้วเขาถึงไป
ค่ะ ค่ะ ก็คือมั่นใจแล้วว่าเราได้เราสอบ เพียรกี่ครั้งคุณตุ้ยกว่าจะสอบได้เป็นผู้คุมเรือนจำเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ทั้งหมดสามครั้งครับครั้งนี้ครั้งที่สามของกรมราชทัณฑ์นะครับครั้งแรกก็คือตำแหน่งเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ปฏิบัติงานรอบนั้นก็คืออ่า
ค่ะ
สอบผ่านภาคขอคือภาคความสามารถความรู้อ่าความความสามารถเกี่ยวเฉพาะตำแหน่งสอบได้แล้วแล้วก็คือไปตกภาคกภาคกก็คือภาคความสามารถความรู้ทั่วไป
สอบมาสามครั้งเพิ่งจะมาได้ครั้งที่สามทีนี้เหมือนที่พี่รณรงค์บอกว่าพอสอบได้แล้วมันมีเอกสารรายงานตัวเนี่ยมันอีกก้าวเดียวเนี่ยคือเริ่มทำงานเลยเนี่ยมันได้แน่ๆเนี่ยคุณตุ้ย
ครับ ครับ
เลยไปลงทุนซื้อเครื่องบ่งเครื่องแบบให้คุณผู้ชมดูคุณตุ้ยอธิบายหน่อยว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้างเตรียมตัวอะไรมาบ้าง
ครับหลังจากบางที่วันที่หกที่ไปรายงานตัวเสร็จเรียบร้อยผมก็ไปกับเพื่อนที่ว่า ทำงานด้วยกันก็สอบด้วยกันก็ได้ด้วยกันนี่นะครับก็คือไปซื้อชุดมาอันนี้ก็คือซื้อยังไม่ครบแต่เอามาเพื่อเบื้องต้นก่อนเพื่อว่าให้ให้มีใส่ไปไปปฏิบัติงานก่อน
ค่ะ คือความดีใจวันนั้นนะเนาะ
ครับ
นี่ก็คือที่เรียงอยู่ก็คือชุดของเจ้าพนักงานราชทัณฑ์
ครับ
แล้วมันมีเครื่องแบบเยอะด้วย
ครับ
ไอ้ก้อนทั้งหมดเนี้ยประมาณนี่แค่บางส่วนเดียวที่เห็นมาหก
ครับ ยังมีพวกหมวกหมวกหม้อตาลกับหมวกไปเล่อยู่ที่บ้านไม่ได้มา
มาไม่ครบนะนี่บางส่วนเนี่ยคุณตุ้ยหมดไปวันนั้นเท่าไหร่คะ
ครับ จากที่ร้านค้าสวัสดิการที่กรมราชทัณฑ์หมดประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทแล้วนี่นะคุณผู้ชมขออนุญาตนะที่พื้นเนี่ยขออนุญาตนะคุณตุ้ยมีอะไรอีกบ้างตรงนู้น
ครับ ก็มีรองเท้ารองเท้าก็ไปกับรองเท้าคัชชู
รองเท้าคอมแบท อันนี้หมดไปเท่าไหร่อีก
อันนี้ประมาณสามรองเท้าก็ไปประมาณสองสองพันสอง
เนี่ยคุณผู้ชม
ครับแล้วก็รองเท้าคัชชูประมาณพันสาม
ใหม่กิ๊กก็คือว่าปวดใจไม่ได้เหยียบเข้าเรือนจำค่ะเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยค่ะรวมเนี่ยหมดเป็นหมื่น ตกงานอีกเพราะว่าไปลาออกจากที่ทำงานเก่า
คือเงื่อนไขไงรายงานตัวมันต้องไปแบบสภาพพร้อม
ครับ
ค่ะ
มันต้องออกหมดทุกคนคือบางทีคนดูอาจจะงงว่าทำไมพอบรรจุปุ๊บต้องตกงานตกงาน
รีบซื้อเลยรีบลาออกเลย
มันอยู่ในเงื่อนไขถ้าไม่ใส่ชุดนี้ไปรายงานตัวเขาไม่รับ
คือ ในวันในวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะคือเขานัดให้ใส่ชุดตัวนี้ชุดนี้ครับ
ก็เลยต้องซื้อ ค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราก็เลยเตรียมไว้แต่ปรากฏว่าวันที่สิบหกเนี่ยเขาโทรมาแจ้งว่าเราไม่มีอนุปริญญาเอาอย่างนี้ก่อนนะสิ่งที่คุณตุ้ยออกมาเรียกร้องตอนนี้ที่ต้องการความเป็นธรรมคืออะไรบ้าง
ครับ ครับ คือ อย่างเดียวเลยครับที่ผมต้องการเรียกร้องก็คือผมอยากทำงานอยากมีอาชีพที่มั่นคงครับ
ค่ะ ซึ่งก็คือตำแหน่งผู้คุมเรือนจำนี่แหละที่เราใช้ความรู้ความสามารถสอบมา
ครับเพื่อ ครับ
ถูกไหมเอากลัวไหมสุดท้ายเกิดได้เข้าไปนะ แล้วเราสร้างปัญหาไว้ตอนต้นที่ทำให้วิราชทัณฑ์ต้องออกมาตอบวุ่นวายเนี่ยจะกดดันจะอะไรไหมถ้าได้เข้าไป
คือ ผมไม่ไม่ไม่ได้ต้องการทำให้ใครเดือดร้อนนะครับผมแค่แค่มันเรียกอ่าเรียกร้องความเป็นธรรมอ่าความเป็นธรรมสำหรับผมแค่นั้นเองว่าเออว่า
ค่ะ
ทั้งทั้งที่มีการรับรองแล้วหลักสูตรการยืนยันแหล่งที่มาอ้างอิงอะไรก็มีหมดแล้วมันยังติดขัดตรงไหนที่ว่าเออที่มันไม่ไม่ใช่อนุปริญญาแค่นั้นนะครับ
อืม มันคับแค้นใจนะ
คือผมผมแค่คิดว่ามันติดตรงไหนอ่ะเออทางมหาลัยก็รับรองมาให้แล้วและตามหลักสูตรที่ผมไปค้นคว้าไปหามาในระหว่างที่ผมตกงานบ้างงานไม่ได้ทำอะไรเนี่ยผมก็พยายามที่จะค้นจะหาทุกอย่าง
อืม
เพื่อที่มาเป็นหลักพิสูจน์ยืนยันให้ได้แต่ถ้าผมหาไม่ได้อะไรเลยปุ๊บผมคิดว่าผมถอยไปนานแล้วครับแต่ผมมีเออพอพอผมมีของพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็คิดว่ามันชัดเจนแล้วเออผมก็ตรงตามคุณสมบัติที่ที่ทางกรมราชทัณฑ์ประกาศไว้
อืม ความเสียใจเนี้ยคุณผู้ชมเชื่อไหมก่อนเข้ารายการเนี่ยเราหอบข้าวหอบของเสื้อผ้ามาเข้ารายการเนี่ยคุณตุ้ยเนี่ยพูดถึงขั้นบอกว่า ผมอยากจะเผามัน
คือ
คือมันความรู้สึกแบบ บางทีมันจุดสุดที่แบบอยากเผามันเหรอพี่
คือผมถามพี่เจ้าหน้าที่กลับไปว่าเออแล้วชุดผมที่ซื้อมาอะไรมาไงพี่กับ
อืม ทำไงอ่ะเออ
พี่ก็บอกว่าเออบอกว่าให้ก็บอกให้ให้บอกขายไปในกลุ่มไปไปกับคนอื่นไปอะไรไปคือบางทีมันมันง่ายไป
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ